รู้หรือยัง ตอนนี้พงหลีภัตตาคารตำนาน แปดสิบห้า ปี เขามีเมนูเด็ดส่ง เดลิเวอรี่ ได้แล้วด้วยนะ ได้มาแล้ว เมนูเด็ดของพงหลีภัตตาคารตำนาน แปดสิบห้า ปี อนุสาวรีย์ชัยเรานี่เอง ใครไม่รู้จักนี่ ไม่ได้แล้วนะ เมนูนี้นี่เลย แพ็คสูญญากาศมาอย่างดี พร้อมกับน้ำจิ้ม สูตรเฉพาะจากประเทศจีน และขิง ทานคู่กับขิงดองค่ะ เมนูนี้ใครรู้จักบ้าง เมนูเด็ดเมนูดังของเขาคือไส้หมูทอด เป็นไส้หมูตุ๋นยาจีน ใส่เครื่องเทศสูตรพิเศษของพงหลีภัตตาคารเขาเลยค่ะ ใช้เวลาตุ๋นนานหนึ่งวันเต็มเลยละค่ะ แล้วก็เอามาทอดกรอบ สามารถแกะทานได้เลยค่ะ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว แต่ถ้าอยากกินร้อนๆ ก็สามารถนำไปอุ่นร้อนๆได้นะคะ อยู่ได้นานสองอาทิตย์เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจัดจานแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง น่าทานมาก ได้มาแล้วค่ะ นี่ น่าทานมาก ชิมเลยนะ กรอบมากค่ะ ชิมเปล่าๆก่อน อืม เคี้ยวแล้วกรอบๆแบบ อืม อร่อย ลองชิมจิ้ม น้ำจิ้มสูตร สูตรมาจากประเทศจีนเลยนะ อืม อร่อย อร่อยมาก รับรองว่าอย่างเงี้ย ผู้ใหญ่ก็ชอบ เด็กๆก็ชอบแน่นอน กรอบอร่อย ไส้ทอด เขาคัดพิเศษเลยนะคะเนี่ย ระดับภัตตาคาร ตำนาน แปดสิบห้า ปีไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนค่ะ ใครสนใจอย่าลืมสั่งมาทานกันได้นะคะ พงหลีภัตตาคาร ตำนาน แปดสิบห้า ปี โทรสั่ง เดลิเวอรี่ ก็ได้ หรือสั่งผ่านเพจต่างๆก็ได้นะคะ วันนี้ขอตัวไปกินก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้แม่เกดด้วยนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย รีบไปกินก่อน เดี๋ยวหมด